สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิตติชระสมนวัฒน์เป็นผู้ช่วยคณบดีนะครับฝ่ายพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ บริการที่เรามีนะครับว่าคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจะส่งมอบอะไรให้กับนักศึกษาบ้าง เรามีหลักสูตรทั้งหมด 3 หลักสูตรนะครับได้แก่นิติศาสตร์บัณฑิต นิติศาสตร์มหาบัณฑิต และนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับ ทั้ง 3 หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองนะครับและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับก็สามารถไว้ใจได้นะครับว่าเข้ามาเรียนและจะได้รับการบริการที่ดี จะมีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ดีนะครับเรามีห้องสมุดนะครับเรามีห้องอ่านหนังสืออยู่มากพอสมควรนะครับการรับเข้านะครับก็จะรับเข้าในระบบ tier 3ครั้งนะครับมีระบบ TCAS รอบ 1 TCAS รอบ 2 และรอบ 3 รอบแรกก็จะมีการสอบเกี่ยวกับการวัดผลเกี่ยวกับภาษา ส่วนรอบ2นะครับก็จะเป็นโควต้านะครับเป็นโควต้าเป็นผู้มีความสามารถในภาคเหนือนะครับและสุดท้ายก็เป็นรอบ3นะครับผลรอบ admission รอบที่เราจะรับเยอะนะครับคือจะเป็นรอบที่2นะครับเป็นหลักนะครับก็เน้นมาเข้ารอบแรกๆก็จะดีที่สุด สิ่งที่เราโดดเด่นและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับคือการศึกษากฎหมายกับสังคมนะครับแล้วก็เน้นว่าเราจะเป็นการศึกษากฎหมายเพื่อบริการรับใช้ทางสังคมนะครับบัณฑิตของเรานะครับก็มีทั้งอยู่ในระบบราชการอยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะครับอยู่ในนักพัฒนาสังคม นักสิทธิมนุษยชนนะครับเราก็มีจุดเด่นตรงนี้สำหรับด้านของกิจกรรมนะครับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีการออกแบบกิจกรรมเพื่อพัฒนานักศึกษาในหลาย ๆ ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะทางสังคมนะครับทักษะทางวิชาชีพนะครับแล้วก็ทักษะทางวิชาการนะครับซึ่งแตกต่างกันออกไปในแต่ละหลักสูตร ซึ่งทางโดยรวมเราก็จะเน้นพัฒนานักศึกษาให้มีนิติสำนึกนะครับให้มีสำนึกต่อสังคมว่านักกฎหมายควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร และเป็นหน้าที่เป็นที่พึ่งของสังคมอย่างไร เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาหาพวกเรานะครับ เรายินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นเจ้าบ้านในการต้อนรับนะครับ ขอบคุณนะครับ